สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เตือนสุญญากาศ วาระ แปด ปี กระแสสังคมหลัง ยี่สิบสี่ สิงหาคม โดยคุณสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย กรณีนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีสรุปความเห็นว่า แม้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ ครบ แปด ปีก็ยังสามารถรักษาการได้ จนกว่าที่ประชุมรัฐสภาจะมีมติเลือกนายกคนใหม่ และหากนายกไม่ประสงค์รักษาการก็เป็นสรสองหรือรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง รักษาการแทน ทั้งนี้ความผิดของนายกรัฐมนตรีเป็นความผิดเฉพาะตัวไม่สามารถรักษาการต่อได้ เทียบเคียงกับกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีขณะนั้นที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าทำผิดกรณีใช้อำนาจโยกย้ายข้าราชการระดับสูงและแต่งตั้งเครือญาติเข้าไปทำงานแทน เป็นความผิดเฉพาะตัวตามมาตรา หนึ่งแปดสอง ของรัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ ซึ่งขณะนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ยุบสภาแล้วอยู่ระหว่างรักษาการ เมื่อเป็นความผิดเฉพาะตัวก็ไม่สามารถรักษาการได้ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติมอบหมายให้นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนหากไม่สามารถรักษาการได้ ต้องดำเนินการตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองห้าสามสี่ คือในกรณีที่มีรองนายกรัฐมนตรีหลายคน ให้คณะรัฐมนตรีมอบหมาย รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง เป็นผู้รักษาการแทนไม่ใช่เป็นสรสองโดยอัตโนมัติ ความคืบหน้าล่าสุด ฟังองคุลีมานชูวิทย์ชี้ แปด ปีครบเมื่อไหร่อยู่ที่ความจริง สี่ ประการ ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ว่าความจริง สี่ ประการเรื่อง แปด ปี ความจริงอันประเสริฐ สี่ ประการที่ถูกยกให้เป็นหัวใจของพุทธศาสนานั่นก็คืออริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค หากคนยุคนี้น่ะไม่ซึ้งเข้าถึงรสพระธรรมก็ไม่แปลกเพราะคนพูดแท้จริงไม่ได้ดับทุกข์แต่กลับอมทุกข์เอาไว้น่ะ ย่อมไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เวอร์ชั่นขององคุลีมานชูวิทย์อธิบายไว้ว่า หัวใจของกิเลสตัณหาประกอบด้วยเก่งเบ่งดังดับ อันเป็นหนทางสู่ความล่มสลายของคนในยุค สองจุดศูนย์ เป็นความจริงในทุกวงการ ทั้งคนเดินดินกินข้าวแกงริมถนน ไปยันดาราไฮโซเซเลบริตี้ หรือแม้แต่วงการการเมืองเรื่อง แปด ปี นับเป็นความจริงที่เริ่มจาก หนึ่ง เก่ง คนที่มีจังหวะของชีวิต ตำแหน่งหน้าที่ความสามารถ ทุกคนเริ่มต้นด้วยความเก่งทั้งสิ้น ซึ่งล้วนต้องดิ้นรนขวนขวาย ไม่ใช่ใครจะเก่งได้ทุกคน การเป็นนายกรัฐมนตรีถึง แปด ปีได้ ย่อมต้องยอมรับว่าเก่ง จะมีนายกรัฐมนตรีกี่คนในประเทศไทยที่อยู่ได้นานเท่านี้ พ่อค้านายทุนใหญ่ไปยันนายพลขุนศึก การมาถึงจุดสูงสุดนี้ได้น่ะ ต้องมีความเก่งมาก งัดทุกกลยุทธ์ ทั้งหักหลัง ทิ่มแทง มือยาวสาวได้สาวเอา เหยียบหัวคนอื่น ทำลายคู่แข่ง เพื่อให้ได้เป็นหนึ่งของวงการ ผู้ชนะสูงสุดมีอยู่แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น เปรียบไปนี่คือฐานของทุกข์ สอง เบ่ง เป็นธรรมดาของสัตว์โลกทั้งหลาย เมื่อขึ้นเป็นจ่าฝูง ย่อมต้องคงสถานะของตัวเองเอาไว้ตลอด ใครคิดไม่แหยม เป็นต้องสู้ สุดดิ้นถึงจะเป็นจ่าฝูงได้ ทั้งลิง ทั้งเสือ ทั้งหมา ทุกวงการ สัตว์ย่อมต้องมีจ่าฝูง ไม่พ้นแม้แต่มนุษย์ สุดประเสริฐข้าราชการ ย่อมต้องมีนายใหญ่สูงสุด ประเทศก็ต้องย่อมมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำ นับวันยิ่งต้องเบ่ง คอยระวัง ไม่ไว้วางใจใคร และอวดบารมีให้ทุกคนเชื่อฟัง เปรียบไปนี่คือการดำรงอยู่ของทุกข์ สาม ดัง ตามลำดับโลกแห่งกิเลสตัณหา อันเป็นอนิจจังความจริง เมื่อถึงขั้นเบ่งแล้วจะไม่ดังหาใช่ไหม ไปไหนมีแต่คนกราบไหว้ ผู้คนใกล้ชิด พะเนาพนอ ยกยอปอปั้นสารพัด สปอตไลท์ฉายแสงไปที่คนดังที่สุดเท่านั้น เปรียบไปนี่คือความจริงแห่งทุกข์ สี่ ดับ หนทางของโลก ท้ายสุดล้วนไปสู่จุดดับ จบสิ้น สูญสลาย ไม่มีใครที่อยู่ค้ำฟ้า จ่าฝูงย่อมถูกท้าทาย เมื่อถึงเวลาสัตว์ในฝูงที่ใหญ่กว่า หนุ่มกว่า แข็งแรงกว่า ต้องต่อสู้ขึ้นมาทดแทน ดาราแก่ตัวลง จากนางเอกพระเอกก็ต้องถึงเวลาลาโรง ข้าราชการก็ต้องเกษียณ หากเป็นมนุษย์ปุถุชนก็ต้องเข้าโลง ดินกรบหน้า สูญสลาย ตายจาก เป็นเรื่องธรรมดา เปรียบไปนี่คือการหมดสิ้นทุกข์นั่นเอง มีคนพูดถึงการดำรงตำแหน่ง ระยะ แปด ปีว่ากันไป ว่าครบเมื่อไรอย่างไร มีคนวิพากษ์วิจารณ์มากมาย คงไม่ต้องฟังให้เวียนหัวเพิ่ม เพราะตามขั้นตอนเก่ง เบ่ง ดัง ดับ มีอยู่แค่เนี้ย จะเก่งอย่างไร จะเบ่งอย่างไร จะดังแค่ไหน ท้ายที่สุดต้องดับ แบบฉบับจากประสบการณ์มากกิเลสตัณหาของชูวิทย์ไม่ได้ลบหลู่ แต่คือความจริงอันเสมือนเกิดแก่เจ็บตาย แล้วจะเข้าใจว่าไม่ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ผลจะออกมาอย่างไร ก็เป็นเพียงหนึ่งในความจริงในวังวนของกิเลสตัณหาเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุด ไพรพัฒโน ซบภูมิใจไทยอีกราย ชิงเขตสามสงขลา หลังเพิ่งทิ้งประชาธิปัตย์เข้าพรรคธรรมนัส ยี่สิบ สิงหาคม นายไพรพัฒโน ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย เขตสามสงขลา เปิดเผยว่าญาติพี่น้องและหัวคะแนนในเขตสาม เขตเลือกตั้งสสเดิม มีความไม่สบายใจที่ตนจะลงเป็น ว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคเศรษฐกิจไทย จึงได้พูดคุยกับพรรคการเมือง สองถึงสาม พรรค ในที่สุดก็ได้ตัดสินใจเลือกลงสมัครในพรรคภูมิใจไทย ซึ่งมีนายพิพัฒน์และนางนาทีรัชกิจประการ เป็นผู้ดูแลพื้นที่ภาคใต้ มีแผนการส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวหาดใหญ่ ด้วยการมีแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังจากพบวิกฤตโควิด สอง ปี นายไพรกล่าวว่า การทำงานการเมืองยุคใหม่ต้องทำเป็นทีม ว่าที่ผู้สมัครแต่ละเขตสามารถหาเสียงให้กันได้แล้ว แม่ทัพใหญ่ต้องเข้ามาคลุกในพื้นที่ และที่สำคัญมีนโยบายเป็นรูปธรรมจับต้องได้ อย่างพรรคภูมิใจไทย ตนนั้นมั่นใจว่ามีโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้ง เพราะมีฐานเสียงเก่าและเครือญาติในเขตสาม ส่วนตนนั้น ยังไม่ลาออกจากสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทย รอให้มีผ่านพ้น วันเกิดของหัวหน้าพรรคก่อน แต่ได้แจ้งให้ผู้ใหญ่ในพรรคเข้าใจในเหตุผลที่ตนลาออกจากพรรค รายงานข่าวจากแกนนำพรรคภูมิใจไทยจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า ภูมิใจไทยได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครแล้ว หก เขต มีเขตหนึ่ง นายประสงค์บริลักษ์ เขตสอง นายฉัตรชัย ชูแก้ว อดีตผู้สมัครสส เขตสาม นายไพรพัฒโน อดีตนายก ทน หาดใหญ่ สสสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ สามสมัย เขตสี่ ว่าที่ร้อยตรีไกรธนู แก้วธนง สอบจสงขลา เขตอำเภอระโนด เขตเจ็ด นายณัฐนนท์ ศรีก่อเกื้อ สสสงขลา และเขตแปด นายวสันต์ ช่างหมาน อดีตผู้สมัครสสสงขลา รายงานข่าวว่า เขตเลือกตั้งที่สาม สงขลา ว่าที่ผู้สมัครที่ชัดเจนแล้ว มีพรรคประชาธิปัตย์ นายสมยศ พรายด้วง นักธุรกิจ นายพยม พรหมเพชร สสพลังประชารัฐ นายไพรพัฒโน พรรคภูมิใจไทย และคาดว่า พันเอกสุชาติ จันทรโชติกุล อดีตผอ.เลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐภาคใต้ แต่ยังไม่ตัดสินใจ